สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกม PKXD นั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์เพื่อให้น้องไอซ์ได้ทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ มาไปดูกันเลย นี่นะก็จะเป็นเกม PKXD นะคะ นี่มันก็จะมีแบบแบบมีวิ่งแข่งกันวิ่งนะคะ แล้วก็มีที่แข่งรถนะคะ แล้วก็มีกดสัตว์ด้วยมีหลายอย่างเลย แต่วันนี้นะคะน้องไอซ์ก็จะมาแข่งรถนะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้องไอซ์ก็จะไปวิ่งให้ทุกคนดูนะคะ นี่น้องไอซ์ชอบเกมขับรถมากที่สุดเลยนะคะ เพราะมันแบบได้ซิ่งเลยนะคะ ทุกคนมีหลายรถนะคะ ถ้าใครซื้อรถเยอะก็จะได้หลายรถเลย นี่ ไป มาดูกันนะคะว่าน้องไอซ์เนี่ยจะได้ครองอันดับหนึ่งหรือเปล่า เมื่อกี้ทุกคนเห็นกล่องปริศนาไหมคะ นั่นแหละมันก็จะคอยสุ่มของให้พวกเรานะคะ ให้พวกเราปล่อยแบบอย่างเช่นถ้าเราแบบว่าได้ระเบิดนะคะ เราก็จะสามารถปล่อยไปได้ ถ้าเราปล่อยก็จะทำให้คันข้างหลัง คันข้างหลังเรานะคะ วิ่งช้าแล้วก็จะให้เรานะคะได้ถึงเส้นชัยก่อนนั่นเอง นี่น้องไอซ์นะคะ ก็ปล่อยน้ำเขียวไปเลยนะ หรือเรียกอย่างหนึ่งได้นะคะว่าน้ำลายเอเลี่ยน ไป ไปกันต่อหืมซิ่งมากๆเลยนะคะ นี่ปล่อยน้ำลายเอเลี่ยนไปอีก ว้ายจะโดนไหมเนี่ย โอเคค่ะไปต่อ มาดูกันนะคะว่าน้องไอซ์เนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่ อุ๊ยตกแล้วอะ่ะ เฮ้ยทุกคนสิ ทุกคนดูนะคะเนี่ยมันมีจรวดด้วยนะ ถ้าจรวดมันก็จะทำให้เรานะคะ พุ่งตัวไปเร็วมาก นี่แป๊บเดียวนะคะ น้องไอซ์มาถึงตรงนี้แล้วนะ เราสามารถดูจากด้านบนได้นะคะ ว่าใครช้าที่สุดและใครเร็วมากที่สุดนะคะ เฮ้ยคนนี้เขาเมื่อกี้เขาตกนะคะ โอ้ ถ้าตกนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าจะได้เริ่มเกมใหม่ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวหุ่นยนต์นะคะ คีบเราขึ้นมา คีบให้เราขึ้นมาได้นะคะ แล้วเราก็ต้องรีบไปเลยนะอุ้ยน้องไอซ์สูสีกับคนนี้มากเลยนะคะ ไปดูกันว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะ โอ้ย รอด้วย นี่นะคะอุ้ยเหมือนน้องไอซ์จะแซงนะทุกคน ไม่รู้นะคะว่าได้ที่เท่าไหร่ มันมีตารางบอกนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูตารางก่อน เฮ้ย ทุกคนน้องไอซ์ได้ที่หนึ่งนะคะ นี่ที่น้องไอซ์ไม่ต้องดูตารางนะ เพราะว่าถ้าใครได้ที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะได้สวมมงกุฎสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงล่ะ น้องไอซ์แต่งตัวเท่ไหมคะ นี่แว่นเขียนว่า no ด้วยนะ N O no นะคะ นี่เป็นไงล่ะ ได้ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ใส่มงกุฎที่สวยงามมากเลยนะ นี่ขอขึ้นไปยืนสักหน่อย หืมสุดๆไปเลยนี่นะคะ ก็จะเป็นตารางบอกนะ ว่าคนทุกคนนะคะได้ที่เท่าไหร่กัน ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะยังไม่ได้เล่นนะคะ ต้องไปโหลดมาเล่นด่วนเลยนะ สนุกสุดๆ อืมนี่นะคะ น้องไอก็ยืนเต้นใหญ่เลยนะ ดีใจซีได้ที่หนึ่งนั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย